ตอนนี้เราอยู่ใน Honda Civic ตัวใหม่ อันนี้เป็น อี แอล ใช่ป่ะนะ
อี แอล Plus ครับผม
ก็คือตัวตัวกลาง
อ่า
มันเป็นช่วงหลังจากที่ออกมาแล้วประมาณสัปดาห์หนึ่งป่ะ
ใช่
ก็หลายๆคนนะครับ ลุมกันทำคอนเทนต์รัวๆนะครับ
รุมกันซื้อรถเลยดีกว่า คนอื่นนะ
เรายังไม่รีวิวนะฮะ เรารอจนกว่าเขาใช้จนแบบวันแรกมันคงไม่สามารถพูดอะไรได้อะนะนะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะต้องใช้มาระยะหนึ่งแล้วมันถึงจะเห็นข้อเสียข้อดีข้อเสียของมันคือไม่ใช่คุณเอาไปขับแบบสิบนาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วมันจะรู้อะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ช่องผมอะ
อืม
คือวันแรกที่เขาเปิด
ชื่อชื่อช่องอะไรนะ
นักแข่ง เอ เอส ซี ฮะไอเซคาคัลเลอร์จุบุยจุบุย
เขานึกว่าคุณเป็นพนักงาน Raceboyz แล้วตอน
เออคนช่องผมเขาคิดว่าคุณแม่งมาทำงานกับผมอยู่เนี่ยมั่วซั่วหมดแล้วเนี่ย นะฮะตรงนี้ห้ามตัดออกนะครับ เราไว้บอกด้วยฮะว่าเราไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ เราเลิกคบกันแล้วนะฮะ
นี่มานั่งรถด้วยกันได้ไง
มึงมาทำไมอ่ะ
จากคันนี้บอกได้เลยว่าป้ายแดงนะครับที่เรานั่งอยู่นี่คือเมื่อกี้เราออกมาจากศูนย์ Honda บางเขนเลยนะ
อ่ามัน
นี่รถวิ่งหกกิโลเมตรนะครับ
อันนี้คือ อี แอล Plus คันแรกของผม วันแรกที่เขาเปิดตัวจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีใครได้ลองรถเว้ยไม่มีใครได้ลองรถเลย
อืม
ก็ก็จะมีของผมเนี่ยได้ลองอยู่คนเดียว
อ่า
คือเราแอบลอง
อ่า
อ่า เราลองเราได้คันหนึ่ง
อืม
แล้วก็ โชคดีที่ว่า ก็มีลูกค้าซื้อเลยหนึ่งคัน
อ่า
เพราะนั้นไอ้วันแรกเนี่ยก็ลองกันเลย
อืม
นะครับ แล้วจากวันนั้นเนี่ยจนถึงวันนี้นะ วันที่ Red Boy ถ่ายอยู่เนี่ย
ครับ
ผมก็ทำ Civic เจ้าตัวนี้ไปทั้งหมดเนี่ยห้าคันแล้ว ลองขับแล้วเปลี่ยนช่วงล่างไปแล้วสามแบรนด์
อืม
เปลี่ยนล้อไปแล้วสามขนาดก็คือ สิบเจ็ด ล้อเดิม
อ่า
สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบ แล้วก็เปลี่ยนท่อของผมไปแล้ว แล้วก็จูนไปแล้วด้วย อย่างวันเนี้ยสดๆร้อนๆก็เพิ่งจะจูนเจ้าตัวรุ่น อาร์ เอส ไปท่อเดิมๆ
ครับ
จูนอย่างเดียวเนี่ยตอนเนี้ยแรงที่สุดก็คือสองร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้า
โอ้โห
แรงบิดสามร้อยเก้าสิบแปดนิวตันเมตร เดิมๆแรงม้าที่พื้นเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกว่า
อ่า อ่า อ่า
ม้าโรงงานเคมาม้าไฟวิวเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
อ่า
วัดวิวแดกเนี่ยได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดแรงม้า ก็เพิ่มมาหนึ่งร้อยสามสิบกว่าม้า แล้วก็วันนี้เบิร์นก็มีลูกค้าสายด่วนอีกหนึ่งคน เขาบอกว่านะผมต้องการ Civic ด่วน
อ่า
นะจัดให้ได้ไหม
ครับ
เราก็ต้องมาที่เดิมของเราก็คือ Honda บางเขน
แล้วลูกค้าไม่ได้มาซื้อรถเองด้วย
ไม่ลูกค้าโอนตังมาอย่างเดียวก็ให้กูมารับรถด้วย
เอ้ย มีบริการอย่างนี้ด้วยว่ะ
ใช่กูต้องมาซื้อรถให้แม่งอีกแล้วก็ต้องเอาไปแต่งด้วย
เออเออเออแล้วอย่างนี้เขาได้โปรโมชั่นป่ะ
คนนี้เขาไม่ได้จองโปรโมชั่นไว้เพราะนั้นลูกค้าคนนี้ก็จะต้องโดนเต็มดอกอาจจะมีส่วนลดซึ่งส่วนลดของการแต่งคันนี้
อ๋อ อ่าอ่า
ก็จะไปโดนกับค่าบริการมารับรถเนี่ยค่าแรงกูก็ประมาณ ห้าหมื่น บาทโคตรแพง
พูดถึงหน้าตาหน่อยแล้วกันนะ เป็นไงบ้างอยู่กับมันมาแล้วอาทิตย์หนึ่ง
เริ่มชินแล้ว
อ่า
แว็บแรกที่เห็นเนี่ยแม่งเหมือนปลาดุกเว้ย
อ่า อ่าอ่า
ไอ้ขี้ปลาดุกสีอะไอ้ปลาหมอสี
ชอบไหมชอบไหมตอนแรกที่เห็น
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือมันไม่สวยคมเหมือน Accord มันคล้ายๆ Accord แต่มันไม่สวยคมเหมือน Accord จะเหมือน บี เอ็ม ก็ไม่ใช่ หน้าเสือกไปทาง Toyota Camry ท้ายเหมือน
อืมอืม
Altis Vios ไปนู่น Innova ไปนู่น
อ่า
สำหรับผมเนี่ยผมไม่ชอบเลย
อืม
ข้างหน้าแล้วเสือกมีโหนกปลาหมอสีอีกอ่าก็เลยแบบแปลกๆแต่ด้วยความที่รถมันแบบไม่ค่อยสวยอะ
อืม อืม
ไอ้รถพวกนี้ผมชอบเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
รถที่หน้าตาประหลาดประหลาดเนี่ยเวลาแต่งแล้วมันจะสวยเว้ย
อ่า
เหมือนซิตี้ตอนออกมาทีแรกอะนี่ข้างหน้าเนี่ยระหว่างที่เราขับเนี่ยไทยอินเข้าไหนเห็นไหมเราก็เจอลูกค้าซิตี้แปะ
อืม อ่า
เอ ซี
เออว่ะใช่ด้วย
original บนถนนเนี่ยเจอรถลูกค้าผมเยอะมาก
อ่า
อย่างซิตี้ออกมาตอนแรกๆมันก็ไม่ค่อยสวย
อืม
เห็นป่ะพอแต่งไปรถมันก็มีทรง
อืม
ก็เรียกว่าจัดทรงลงล้อนะฮะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองแล้วอนาคตเนี่ยมันต้องแต่งสวยแน่นอนเว้ย
อืม
ปรากฏว่าไงแต่งไปลองไปดูหน้าเฟซผมเห็นไหม
อ่า
สี่ห้าคันโอ้โหเหี้ยโคตรสวยพอรถมันแบนทุกอย่างก็ดูดีไปหมด
มันเป็นว่าเพราะว่ามันอยู่หน้าตามันอยู่นอก safe zone หรือเปล่านะ
ก็อาจจะเป็นไปได้
คือมันเป็นเป็นสิ่งหน้าตาที่เราไม่เคยคิดไม่ฝันว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะ
safe zone คืออะไรที่คุณหนีเมียเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบ
ไม่ใช่เหรออ๋อ
ความรู้สึกมันคือเราไม่คิดว่า Civic จะหน้าตาไปไกลได้แบบนี้
อืมอืมอืม
ถูกไหม
หน้าตามูตู้อย่างเงี้ยนะ
เออคือไม่คิดว่าจะออกมาแบบเนี้ยมัน
อ่า
มันดูมันดูแบบเฮ้ยไม่รู้สิ
เกินความคาดหมาย
อ่าอ่าเกินความคาดหมาย
ไปในทางที่ไม่ค่อยชอบ
ถามผมเอาจริงๆนะผมชอบผมกลับเริ่มรู้สึกชอบมันเวลาผมดูนานๆคือคือมันถึงยุคของมันแล้วที่หน้าตาจะเป็นแบบเนี้ย
เอาใช่มันรถมันต้องดูนานๆหน้าตารถมันจะไม่ค่อยเหมือนรถเท่าไหร่รถเดี๋ยวนี้
อืม
อืมมันก็เหมือนที่ Civic เอฟ บี อ่ะตอนที่จาก
อืมอืมอืม
เอฟ ดี อ่ะเห็นไหม
อ่าอ่า
เอฟ ดี เนี่ยคนก็ชอบฮิตกันทั้งเมืองพอเป็น เอฟ บี เนี่ยคนก็บอกมันขี้เหร่
อ่า
เห็นป่ะแต่พอดูไปดูมาให้กลับไปขี่ เอฟ ดี ผมก็ไม่ชอบนะ
อืม
เออ เอฟ บี แม่งสวยกว่าเพียวกว่าอะไรแบบนี้อันนี้ก็อารมณ์เดียวกันคนมันก็ชินกับ
อื ม
เอฟ ซี
อืม
นะครับสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ติดกันแต่จุดเด่นมันคือข้างในนะข้างในมันสวยนะมันดูยุโรป
เหรอ ชอบอ่ะ
ใช่ข้างในมันดูดูดีขึ้นแต่เพียงแต่ว่าพอเป็นตัวอย่างคันนี้มันไม่ใช่ตัวท็อป
อืม อืม
ไอ้พวกเนี้ยเส้นสายที่มันอยู่ข้างๆมันจะมีเย็บแดงมีตัดสีเนี่ยก็หายไป
อืม
มันก็จะดูแบบเหมือน Accord ตัว low อ่ะมันก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ยดิบๆหน่อยสิ่งที่เคยชอบเช่นวันแรกที่เราเห็นเนี่ยช่องแอร์ที่เราเห็นเนี่ยเราชอบผมชอบมาก
อืมอืม
พอมาวันนี้เนี่ยอย่างรถที่เริ่มใช้ไปหลายวันแล้วเริ่มมีฝุ่นเกาะแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ก็เดี๋ยวต้องมานั่งดูแล้วมึงจะล้างยังไง
อ๋อ
อืมอันนี้เป็น
อ๋อที่บอกว่าจะทำความสะอาดยังไง
ใช่ใช่นี่เป็นรุ่นรองท็อปจอนี้เล็กลง
อืม
จอหน้าปัดเล็กกว่าจอนี้ก็เล็กกว่าจอหน้าปัดเล็กกว่าดูไม่ค่อยออกแต่จอนี้เห็นเลยว่าเล็กลงพวงลงพวงมาลัยก็จับกระชับเบาะไม่ก็เป็นหนังล้วนๆไม่มีแบบผ้าผ้าตรงกลางให้มันดูดตัว
อืม อืม อืม
อืม
โดยรวมให้ประมาณเท่าไหร่เอาแค่แบบภายใน
ภายในผมให้เต็มสิบอยู่แล้ว
จริงเหรอแสดงว่าชอบมากเลยนะ
ใช่ ชอบถ้าเทียบตัวเก่าผมชอบผมให้เต็มสิบ
อืม
ไม่มีข้อติเลยยกเว้นที่แอร์หลังไม่มีมาแค่นั้นเองกับรถราคาแบบนี้มันควรจะมีแอร์หลังได้แล้ว
อื
เออนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรก็โอเคให้เต็มสิบสวยสวยกว่าที่คิดไว้
ม อืม
ออกแบบดีกว่าอาจจะเราเริ่มชินใน Accord จี สิบ แล้วด้วยเพราะตอน Accord จี สิบ ออกมาผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ่า
มันดูเลี่ยนๆพอมันเป็น Civic เนี่ยเอ้ยมันก็เติมนี่ไง เขาก็เติมไปตรงรูๆอะไรมามันก็เออมันก็เลยกลายว่าเอ้ยก็สวยดีเว้ย
อ่าอ่า อืม
แล้วก็รถเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีจอตั้งๆอย่างนี้ก็เป็นเทรนด์ไปแล้ว
อื ม
รถบ้าอะไรก็ต้องมีตั้งๆอย่างนี้ถ้ารถยุโรปไฮโซหน่อยก็พับเก็บได้
นี่ อืมอืมอืม
มียื่นมีหดเอาเดิงเอาดี้รถญี่ปุ่นก็หดไม่ได้โดโดไปก็เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเทรนด์ไปแล้ว
อ่าอ่า อ๋อ
ถ้ารถอะไรไม่มีตั้งๆแบบนี้ก็ ไม่เท่
อ๋อแล้วเคยเห็นในเบนซ์อะไรอย่างเงี้ยนี่แรกๆ
ใช่ใช่
feeling การขับเห็นเขาอวยนักอวยหนาเรื่องแบบช่วงล่างช่วงนู่นช่วงนี่
ก็มีขนาดบางคนก็บอกว่าโอ้โหมันขับดีกว่ารถยุโรปไปแล้ว
อืมเป็นไง
อันอันนั้นอันนั้นอวยตัวเองมากเลย
จริงเหรอ
อวยไปมันขับดีกว่ารถยุโรปรุ่นไหนวะ
อืม
เอออันนี้อันนี้ผมได้ยินมานะโอ้โหอันนั้นก็อวยเกินผมเป็นคนที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเว้ยเบียร์
อืม
คือถึงขนาดที่แม่งจะบอกว่าโอ้โหมันถึงขั้นที่ดีกว่ารถยุโรปแล้วหรือ เพราะว่ายุโรปรุ่นนั้นอาจจะเป็นยุโรปประมาณสักสิบห้าปีที่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
เออถ้าคุณบอกว่ารถอันนี้เราเราเรานับก่อน segment มันคือ C Class
อืม
หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู สาม ซีรีส์สามคุณจะบอกว่าไอ้ Civic ราคาล้านหนึ่งขับดีกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีส์สามหรือ Benz C Class มันไม่ใช่อ่ะ
อืม
นะรถแม่งสองล้านกว่ามันไม่ใช่เยลลี่ยินตัวท็อปๆแม่งปาไปสี่ล้าน
อืม
ผมก็ขับมาหมดแล้วนะอย่าง บี เอ็ม เนี่ยผมก็ลองขับมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นสามสามศูนย์
อ่า
เอ็ม สามสี่ศูนย์ ตัวใหม่หรือว่าจะเป็น Benz อ่า C Class C สี่ประตูหรือ C Coupe หรือ
อืม
C สี่สาม มันมันเป็นไปไม่ได้มโน มโน อันนั้นอาจจะรักรักรักใน Honda มากเกินไปคือเรารักได้แต่อย่าหลงเว้ยเหมือนผู้หญิงอะ
อ่า เอออ่าอ่าอ่า
รักได้แต่อย่าหลง แล้ว
ยังยังยังตามอยู่ไกลไหม
ดีขึ้น
อ่า
คือมันดีมันมันดีกว่าที่เคยสัมผัสดีกว่าพวก Civic รุ่นเก่า
อ่าดีกว่าดูจีวิกที่ผ่านมาแหละเพราะมันรุ่นใหม่
ๆดีกว่าที่ผ่านมาดีกว่าที่ผ่านมาดีกว่าที่คิดไว้
อ่า อ่า
ช่วงล่างเนี่ยผมให้ให้แปดเต็มสิบเลยนะที่ผม test เนี่ยในล้อสิบเจ็ดยาง Bridgestone นะ
อืมอืมอืม
ในตัว อาร์ เอส คันนี้ยังไม่ได้ดูว่าเป็นยางอะไร
อืม
ล้อสิบหกแต่ขับออกมารู้สึกกระด้าง
อ
อันนี้แปลก
ื
เพราะจริงล้อสิบหกเนี่ย
ม
ควรจะนุ่มกว่าล้อสิบเจ็ดเว้ย
อืม
แต่ขับมาแล้วรู้สึก แปลกๆอันนี้ยังไม่ได้ลองความเร็วสูง
อืม
เอาสัมผัสแรกก่อนรู้สึกแปลกๆทำไมไม่เหมือนตัว
อืม
อาร์ เอส ก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องลงไปดูยี่ห้อยางอีกทียางก็อาจจะมีผลหรือไม่รู้เติมลมมาเกินหรือเปล่าอาร์
อืม อ่า
เอส เนี่ย วันที่ผมลองเนี่ยผมบอกเลยนะว่าว้าวเลยเฮียแปดเต็มสิบเฮ้ย
อื
Civic แม่งมาไกลขนาดนี้แล้ววะ
ม
Civic แม่งเลี้ยวได้แบบนี้แล้วเหรอความเร็วสูงมึงนิ่งขนาดนี้เลยเหรอวะ
อืม
ความนุ่มนวลก็มากกว่าตัวเก่า ถึงแม้จะแต่งไปแล้วเปลี่ยนสตรงสตัดไปแล้วก็นุ่มนวล
อืม
feel คล้ายๆ Accord เออแต่อาจจะไม่นุ่มเหมือน Accord อาจจะด้วยน้ำหนักรถ
อืม
แต่ดีขึ้นแต่จะบอกว่าดีกว่ารถยุโรปราคาสามล้านเนี่ยนี่ขอค้านอันนี้ขอค้านไม่ไม่จริงไม่จริงครับ
อ่ะ ด้านท้ายเนี่ยมาด้านท้ายน่ะมีคนแบบพูดว่าแบบโอ้โหเหมือน
เหมือนทุกอย่างที่เป็นโตโยต้า
เหมือน บี เอ็ม ก็มีมีคนพูดว่า
ไม่เหมือนนะบี เอ็ม ไม่เหมือนหรอกเหมือน
ไม่มันไอไอไอแก๊ปหลังเล็กๆของอาร์
เหมือนแต่หางหลัง
เอสเนี่ยอ่า
หางหลังไม่เหมือน บี เอ็ม แต่ท้ายรถดูยังไงมันก็แต่โดย shape จริงๆเขาออกไปทาง บี เอ็ม นะ
อืม
shape รถโดยรวมอ่ะถ้าเป็นสีเดียวกันน่ะรูปร่างค่อนข้างไปทาง
บี เอ็ม
บี เอ็ม
อ่า
แต่ไฟท้ายมันโตโยต้าพูดเลย
อ่าแล้วน้าฟันธงเหมือนไหม
ไม่เหมือนเหมือนโตโยต้ามากกว่าดูไม่ได้จ๋าคือถ้าถ้าคุณขับ City โอเค City เนี่ย แม่ง บี เอ็ม เลย City Sedan เนี่ยดูยังไงสเกลมันก็ชัดเลยแต่นี้มันก็เขาก็อาจจะกลัวเหมือน
อ่า
บี เอ็ม มั้งเลยออกแบบไฟท้ายมาเป็นแบบนี้ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นไฟท้ายยาวผมว่าสวยผมเชื่อมั่นว่านะ ต่อไปรุ่นนี้อาจจะมี minor change หรือ hatchback หรืออะไรไฟท้ายอาจจะเป็นยาว
ยาวแบบ Porsche อะไรอย่างเงี้ย
ๆอาจจะยาวแต่อาจจะไม่ได้แบนขนาดนั้นแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นซ้ายขวาติดกัน
อื
อาจจะมีทับธงทับทิมมาเพิ่มอะไรเงี้ยให้เป็นแบบลักษณะท้ายยาวไม่ใช่แยกแบบน่าจะเป็นอย่างนั้นลองดูปีหน้าผมว่าน่าจะมีหรือสเปคเมืองนอกอเมริกาอะไรลองดูผมก็ไม่แน่ใจ
ม อืมอืม โอเคในมุมของคนแต่งรถครับแต่งสวยไหม
สวย
มันสวยเพราะอวยเพราะอวยเป็น Honda หรือเปล่า
ไม่แต่งขึ้น
รถแบบไหนที่แต่งขึ้นอะในมุมของเอ
รถแบบขี้เหร่อย่างนี้นี่แหละแต่งขึ้นรถที่หน้าตามันมันยังมาไม่สุดอ่ะ
ซี อ่าไม่ได้ทุกคนจะพูดว่ามันสวยอะถูกป่ะ
อ่าผมชอบรถแบบเนี้ยรถที่แบบมันยังมาไม่สุดเนี่ยผมเป็นร้านแต่งรถถูกปะ
อ่าอ่า
รถที่มันมาไม่สุดหน้าตามันสวยไม่สุดเนี่ยเออเนี่ยมันแต่งง่าย
อ่า อ่าเข้าใจเหมือนไทยไทยไทยคานอย่างเงี้ยออกมาแล้วสวยเลยไม่รู้จะใส่อะไรละ
ไม่รู้จะแต่งเหี้ยอะไรก็แต่งยากนิดนึง
อ่าอ่า
เออแต่อย่างเงี้ยเอ้ยดูแล้วมันโหที่นิดหน่อยๆมันก็สวยละทรงมาดีเหมือนผู้หญิงอ่ะ
อ่า อืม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 
ผู้หญิงถ้ามันสวยจัดเนี่ยหรือว่าเคยเห็นไหมอาหมวยขาวๆหน้าปุ๊บพอแต่งหน้าไปงิ้วเลย
ก็จะเข้าใจเหมือนวันรับปริญญา
อ่ะ
ทะเล
อ่ะพอแต่งไปอ่ะ
แต่ก็จะมีบางคนที่เราไม่เคยเห็นสวยอะแต่พอวันรับปริญ่ญานี่สวยเออ
ใช ใช่กูรู้กูคุยอะไรกูเข้าเรื่องหญิงหมดเลยทุกเรื่อง
โอเคล้อที่เหมาะสมครับว่าขนาดไซส์
เราขนาดที่เหมาะสมเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนหลักการแต่งรถเบื้องต้นง่ายๆอย่างสมัยก่อนเราเรียนรู้กันมาเนี่ยคือบวกสองเส้นใส่ล้อสิบห้าก็ต้องไปใส่ล้อสิบเจ็ด
อืม
ใส่ล้อสิบเจ็ดก็ต้องไปเป็นสิบเก้าอะไรประมาณนี้
อ่า
ด้วยขนาดที่ใหญ่ด้วยขนาดที่ซุ้มล้อก็ใหญ่มิติรถก็ใหญ่ออกแบบหน้ายื่นๆท้ายยื่นๆออกไปเนี่ยถ้าผมมองถ้าคุณจะแต่งให้ luxury จริงๆดูแพงจริงก็ต้องล้อยี่สิบ สิบแปดน่าจะถูกตัดทิ้งแต่ทีนี้เราลองใส่สิบแปดไปแล้ว ก็สวยว่ะใส่สิบแปดจัดทรงไปก็ยังได้อยู่เพราะนั้นสิบแปดก็ไม่ได้ถูกทิ้งซะทีเดียว
อืม
สิบเก้าเนี่ยกำลังดีแต่ถ้าไปสุดก็ยี่สิบแบบสบายๆไม่มีติดซุ้ม
อืม ได้ลองแล้วเหรอ
ลองแล้วครับใส่ยี่สิบไปแล้ว
เอางี้คือ safe safe สิบแปดก่อนเลย
สิบแปดได้อยู่แล้วมันพื้นฐานอยู่แล้วสิบเจ็ดผมมาเล็กไปเล็กไปแล้วสำหรับรถรุ่นนี้ควรจะเป็นสิบแปดเป็นอย่างน้อย
สิบเจ็ดอ่ะ อืม สไตล์ล้อที่เลือกควรจะเป็นล้อแบบไหน
อาจจะต้องไปแนวยุโรปแล้ว
อืมอืมอืม
เขากงเขากวางล้อฟอสอะไรก็ว่าไปไอ้ลาย
อืม
racing ทั้งหลายที่แม่งถึงเวลาคิดหาอะไรไม่ออกก็ลายเดิมชีวิตแม่งก็วนเวียนอยู่เท่านี้เท่านั้นอันนั้นก็ถ้าเขายังคงคือถ้าคุณยังคงเป็นลัทธิอยู่เราไม่ว่ากันผมก็มี
อ่า
ถ้าคุณยังคงจะเป็นลัทธิแบบนี้กูจะต้องออกรถออกมาทั้งชีวิตตั้งแต่คันแรกในชีวิตจนคันที่ห้าในชีวิตกูเนี่ยกูก็จะต้องเป็นลายเดิมคือชีวิตฉันจงรักภักดีกับ ลายเหล่านี้ก็ไม่ผิดก็กูชอบอ่ะมันก็เรื่องของกูเรื่องของมึงมันก็ว่ากันไม่ได้แต่ถามว่าใส่ได้ไหม
มันขัด มันขัด
ก็น่าจะใส่ได้แต่ถ้าใส่ไปทางโซนยุโรป
เหรอ เอาให้ใส่ใส่ไหม
ไม่ใส่
นะเห็นว่าแล้วบอกใส่ได้
ผมมาถึงผมแหวกเลยผมใส่ลายเขากวางลายใหม่ล่าสุดเลยไปยุโรปเลย
แต่ไอลายเนี่ยผมเห็นน้าเล็งมานานแล้วพูดถึงมานานแล้วจะหารถที่เหมาะสมใส่มัน
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเฮ้ยผมว่าแม่งเป็นเออจังหวะพอดีนะไอ้ล้อรุ่นเนี้ย
ไอ้ล้อเวกใช่ไหม เออมันมาพอดี
ตั้งแต่ถ้าคนย้อนไปดูนู่นตั้งแต่สมัย City Hatchback ยังไม่ออกเลยมั้งนะเขาชอบลายล้อลายนี้มากเลยนะของไอ้ยี่ห้อเนี้ย
อืม ใช่ ใช่ใช่
ก็พยายามจะบิ้วให้แบบรถ B ระดับ บี เอ็ม เนี่ยใส่
เออ
แต่ผมว่ามันจริงๆแล้วมันเกิดมาคู่กันเลยนะ
ไอ้ใช่แม่งได้มาอยู่กับ Civic เฉยเลย
อืม
หล่อเลยอ่ะ Civic ทำฟื้นเลยอ่ะรู้เรื่องเลยอ่ะ
เออแล้วได้เลย ราคาไม่แรงด้วย
ราคาไม่แรงแล้วล้อแม่งเป็น lightweight เลยเป็น flow forming
อื มสมัยนี้ล้อดีแล้วนะ
เออใช่
แต่ยี่สิบมันจะไม่ วี ไอ พี ไปอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พอดีเบ๊ะเลยสวยๆเลยเต็มเต็มสวยๆ fitment แม่งงามๆเลยไม่มีติดด้วยอ่ะผมบอกสเปคให้เลยสเปคที่ปลอดภัยใส่แล้วไม่ติดใส่แล้วสวย
อืม อืม
แปดจุดห้า off สามสิบห้าจะเป็น สิบเก้า
อืม
หรือ ยี่สิบ ก็ได้ แปดจุดห้า off สามสิบห้า ลงมาสวยเลยโอ้โหเบรกนี่แม่งเหลือเฟือเพียบ
เรื่องของของแต่งอะนะจะมีอะไรออกมาบ้าง
มีทุกอย่าง เอส ซี มีทุกอย่างในโลกใบนี้ท่อตรงรุ่นมีแล้วท่อมีตั้งแต่หัวยันท้ายตรงรุ่นของพร้อมมีเลย
เออ อืม
ไม่ว่าจะเป็น downpipe front pipe center pipe ไปจนถึงท่อพักปลายตรงรุ่นขันน็อตโป๊ะพัวใส่ได้เลยวัดแรงม้ามาแล้วเพิ่มเก้าตัวเฉพาะพักปลายเบรกตรงรุ่นมีแล้ว
อืม
strut ปรับเกลียว เจ ดับเบิลยู Shock Up
เอาพูดถึง strut หน่อยดิสามยี่ห้อลองแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ โอเค
ทั้งสามยี่ห้อเลยอ่ะ
อ่ะ ผมลอง อาร์ เอส อาร์ อาร์ เอส อาร์ ราคา ห้าหมื่น
อืมเป็นไง feel เป็นไง
เจ ดับเบิลยู ราคา หมื่นหกพันเก้าร้อย Silver ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
อืม
สามแบรนด์เนี้ยใช้ได้ทั้งหมดเลยเว้ย
อืม
เพราะว่า อาร์ เอส อาร์ ถ้าคุณจะ setting ให้มัน firm เนี่ยมันก็ไม่ได้นิ่มจ๋านะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ได้
อืม
แล้วก็หลังจากคลิปเนี้ย ก็ผมจะลองลองอีกแบรนด์หนึ่งอยู่
อืม
ก็คือ Profender
คือแต่แต่ละแบรนด์ก็จะให้ feeling ที่อารมณ์แตกต่างกัน
ใช่ใช่ เจ ดับเบิลยู กับ Silver Neo Max วัน คล้ายๆกัน
อืม
ดีกว่าที่คิดไว้ เพราะตอนแรกเนี่ย เราคิดว่า เจ ดับเบิลยู ถ้าเซตแบบซิ่งๆ หรือว่า Silver Neo Max วัน เนี่ย จะกระด้างจะกระเด้ง
อืม
ปรากฏว่าไม่เลย
อืม
เหมือนช่วงล่างเขาออกแบบซับมาแบบไม่เหมือนตัวเก่าอ่ะ
อืม
โอ้ดีดีดี เกือบจะไม่หนี อาร์ เอส อาร์ ราคา ห้าหมื่น เลยนะ อันนี้พูดจริงๆนะ
<laughs> เออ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 
เออ จริง
สิ่งที่ชอบและไม่ชอบที่สุดใน Civic ตัวนี้ฮะ
สิ่งที่ไม่ชอบเนี่ย ตอนนี้เริ่มชอบแล้วก็คือหน้าตา
อืมอ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนไม่เอาเลยเหรอ
ผมเริ่ม อุบาทยิงข้างหน้าเนี่ยเฮียกูรับไม่ได้จริง
อืม
แม่งจะเป็นปลาบูปลากระโห้ฮะอะไรก็ไม่รู้
อืม
แต่พอแต่งไปแต่งมาแล้วเดี๋ยวมีลิ้นหน้านะ มันจะไม่หักแล้ว
อืม
หน้าเป็นอย่างนี้
อ่าอ่า
เดี๋ยวพอมันมีลิ้นหน้าหน้าเชฟมันจะสวยขึ้น
อื
แล้วพอมันโหลดจัดทรงลงมาเฮ้ยรถมันกลับดูใหญ่ดูภูมิฐาน
ม อืม
เออ ก็เริ่มเริ่มเริ่มชินตาแล้ว
อ่าอ่า
ในส่วนที่ชอบเราชอบอยู่แล้ว
อ่า
เราชอบอยู่แล้วนะครับ ภายลงภายในช่วงล่างดีขึ้นเราก็ถือว่า happy แล้วพูดถึงรองท็อปแม่งก็มี
บ่นเรื่อง
lane change lane keep ว่ะ
มีเขา sensing ได้เท่ากันหมด
เออ
สิ่งที่เขาบ่นบ่นกันเรื่องแอร์หลังเรื่องวิทยุบอสทำไมไม่ให้มานี่นะมีความเห็นว่าไง
วิทยุบอสเนี่ย กูพูดจริงเว้ย เข้าไปเปรียบเทียบกับอะไรวะ เปรียบเทียบกับอะไรที่ให้วิทยุบอส
ตัวนอก
กูถามจริงวิทยุบอสเนี่ย เอาง่ายๆก่อนนะ Bose เขาเรียกว่า Bose
โบสโบส
ผมใช้ อาร์ สามสิบห้า มาเสียงก็ไม่ได้เห็นดีส้นตีนเลยเลย
อืม
ก็ธรรมดาผมก็ใช้รถที่ติดเครื่องเสียง Bose มาก็หลายคันนะอย่าง ก็
คือโบสโรงงานใช่ไหม
ใช่
อ่า
มันก็ไม่ได้ไม่ได้ดีเดย์แล้วในไม่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ดีจนมากมายจนเกินไปนักและทีนี้เนี่ย การที่จะไปซื้อลิขสิทธิ์หรือไป X กันเนี่ยกับแบรนด์เหล่านี้มันมีค่าใช้จ่ายเว้ย
ไอ้เดี๋ยวตัวนอกมีไง
ก็มันมีค่าใช้จ่ายไง
แล้วตัวไทยตัดออกอ่ะ
ก็ราคาไง
อืมราคาจะสูงไป
ราคาอาจจะไม่ได้ เออแล้วร้านเครื่องเสียงบ้านเราเนี่ย ยังคงมีเยอะ
อืม
แต่ถ้าถามจริงๆเนี่ยอันนี้เราพูดแบบไม่นั่นเลยนะ Civic ตัวเก่าเนี่ย เครื่องเสียงเนี่ยถ้าถามผมนะแม่งฟังอะไรไม่ได้เลยเว้ย
อืม
โคตรห่วยอ่ะอันนี้ก็ควรจะมีแหละอันนี้พูดจริงๆนะแต่คืออย่าไปคาดหวังกับรถแบรนด์หลักเลยเขาขายได้อยู่แล้วไง
อ่า อืม อ
เขาก็เลยมอืงข้ามไอ้พวกนี้ไปแต่ถามผมเนี่ย
ม
รุ่นเนี้ยเสียงก็ดีขึ้นนะ
อืม
รุ่นเก่าฟังไม่ได้เลยฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อืมอืม
โคตรห่วยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ดีขึ้นอันนี้ดีขึ้น
แอร์หลังอะแอร์หลัง
แต่แอร์หลังนี่ควรมีเพราะมันใช้ต้นทุนไม่เท่าไหร่แล้ว
เออ แล้วอันนี้ถึงขนาดโกรธไหมความรู้สึก
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธคือไม่มีก็ไม่มีแต่แค่แนะนำว่า นิดๆหน่อยๆก็ควรจะให้มาเพราะรถรุ่นอื่นเขามีกันหมดแล้วรถราคาห้าแสนไม่ยังมีอ่ะ
อ่า
Honda ราคาล้านสองก็ควรจะให้มา
อืม อืม
แต่ไม่มีก็ไม่ได้โกรธ
อืม
เราก็ยังคงรัก Honda เหมือนเดิม
อืมไม่คุณนี่กันเดี๋ยวคุณก็
นะ
เอฟซีจะซื้อไหมแบบตัวแฮชแบ็กอะมีมุมมองยังไงกับแบบเนี่ย
ผมรอแฮชแบ็ก ผมเป็นคนชอบรถห้าประตู
อ๋อนี่คุณหลุดพูดออกมาแล้วนะ
อ่าผมเป็นคนชอบ
อันนี้ผมลงผมลงได้ใช่ไหมคลิปอะ
ได้ผมเป็นคนชอบรถห้าประตู
บอกเลยว่าซื้อแน่
อ่าผมน่าจะซื้อผมเป็นคนไม่ชอบรถสี่ประตู
อืม
อ่าปกติเนี่ยผมจะซื้อรถมาเพื่อวิจัยแต่การวิจัยรถของผมในสมัยก่อนที่ผมรถทุกรุ่นเนี่ยผมซื้อมาวิจัยไม่ต่ำกว่าสิบกว่ารุ่น
อ่า อืม
สิบสอง สิบสามรุ่นที่ผมซื้อรถมาเพื่อวิจัยแต่งให้ลูกค้าแต่เมื่อก่อนเนี่ย
อืม
มันไม่มีร้านไหนหรือคนไหนซื้อรถมาเพื่อวิจัย
อืม
เราก็ทำแต่ปัจจุบันเนี่ยทุกคนทำตามผมหมดแล้วทุกคนก็แห่ซื้อรถ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาข้อมูลจากมึงก็ได้
อืมอืม
มึงก็วิจัยกันไปเลยห้าหกคัน
อ่า
แล้วเดี๋ยวผมก็เก็บรวบข้อมูลทีเดียว <laughs> ง่ายกว่าที่สำคัญคือรถรุ่นนี้
อืม
ผมได้สัมผัสก่อนใครอยู่แล้วมีรถให้ทดลองแต่งทดลองทำอยู่แล้วครับผมมีรถมี
อ่า
connection อยู่แล้วหนึ่งคัน
อ่า
ก็เลยไม่ได้ออกแล้วก็มีรถลูกค้าเนี่ยหนึ่งคันซึ่งก่อนที่รถรุ่นนี้จะออกเขาบอกเลยว่ารถออกเมื่อไหร่นะเอาไปทำเลย
อืม
อีกหนึ่งคน ผมก็เลยไม่ได้ออกแค่นั้นแหละได้รับความกรุณาจากลูกค้าหลายๆท่าน
เราไม่ได้ซีเรียส อืมถ้าจะบอกคนดูทางบ้านว่าเขาควรจะซื้อรถรุ่นไหนอะนะ E E หรือแบบ E L หรือแบบอะไรอย่างเงี้ย ในมุมมองของน้า
นุ่มมของผมนะรถรุ่นนี้นะ
ตัวไหนคุ้มสุด
เฮียซื้อแม่งตัวท็อปไปเลยเถอะ
อาร์ เอส อะนะปกตินะไม่ค่อยเชียร์นะจะชอบเชียร์รุ่นโลนะ
เออแต่ตัวนี้แม่งควรซื้อ อาร์ เอส ว่ะ
ทำไมอ่ะ
อาร์ เอส แม่งแม่งพร้อมดี ไม่รู้นะหรือไม่ก็ อี แอล Plus ก็ได้ตัวเนี้ยแต่ตัวโลไม่น่าซื้อ ไม่รู้ผมว่ามันถูกตัดออปชั่นเยอะเกินไปจอเจออะไรมันก็มันไม่รู้มันหลายอย่างอ่ะผมว่าแล้วราคามันก็หนีไปนิดเดียว
อืม อืม
ซื้อแม่งเนี่ยนะ อีแอล
อืมอืม
Plus เนี่ยกำลังดี
โอเควันนี้ขอบขอบคุณนะแจ่มด้วยนะครับที่มามานั่งนี่คุณจะไม่ขอบคุณสวัสดีคนดงคนดูเลยเนี่ยนะ
ไม่ช่องผมช่องอะไรไม่ผมจะมาอะไรอ่ะ
ช่องรถซิ่งเบอร์หนึ่งของประเทศไทยฮะ
แอสเซทคาร์เลอร์นะ
โอ้โหช่องมันนั้นสาระไม่มี
คนจะไม่ให้ผมแบบว่า บูมบูมบูมบ๊ายบายอะไร จริงไหมฮะท่านผู้ชมอยากให้ผมขอบคุณก็ไปติดตามช่องผมนะครับ
คลิปครับผม